รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ แน่นอนครับ เจอกับผม ผมจะแนะนำความอร่อยอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟ a m i n i t Coffee House นะครับ เป็นร้านกาแฟที่โอ้โหมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 40 ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสัตว์เกษตรนั่นเองนะครับผมทานกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านกันนะครับเราจะดูว่าเมนูอะไรบ้างครับวันนี้ที่ทางร้านส่งมาให้ผม ความอร่อยจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะครับ ว่าส่งตรงจากร้านเลยนะครับ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงมาตรการที่ต้องเฝ้าระวังอยู่กับบ้านกันแบบนี้นะครับ ผมสั่งจากร้านนี้ครับเสบียงบ้านครับผม นี่ คุณผู้ชมครับ เป็นของสดๆนะครับ แพ็คซีลมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นปลาอินทรีนะครับผมแล้วก็มีปลาทูต้มหวานนะครับ สามารถเวฟแล้วได้เลย แล้วก็มีหมึกไข่ต้มหวานนะครับสองเมนูนี้สามารถเวฟแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับ แล้วก็มีปลาเก๋าแดดเดียวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยง่าย ๆ เลย ส่งแพ็คตรงมาถึงบ้านคุณ คุณจะทอดคุณจะทำอะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเมนูที่สามารถเวฟและทานได้อ่ะขออนุญาตนะครับชิมให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับขออนุญาตเปิดแมสนะครับ ตามมาตรการครับ ต้องฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนนะครับ จริงๆแล้วง่ายมากเลยนะครับ แค่ฉีกซองนะครับ ที่ซีลเอาไว้นะครับ เทใส่จานแล้วเข้าไปเวฟนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ นี่เป็นหมึกไข่ต้มหวาน เป็นลักษณะของหมึกกระตอยนะครับ ที่ปรุงสุกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อร่อยมากๆครับคุณผู้ชมครับ หมึกไข่ต้มหวาน เป็นหมึกไข่จริงๆครับ แล้วตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็กๆ พอดีคำนะครับ และการที่เขาทำเป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ สะดวกสบายอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยมีข้าวสวยร้อนๆนะครับ ผมว่าเข้ากันได้ดีเลยนะครับ ฝากด้วยครับกับร้านเสบียงบ้านนะครับ ผมขออนุญาตชิมนี่ก็คือปลาทูต้มหวานทูต้มหวานนะครับ ก็สำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับปลาทูต้มหวาน ขออนุญาตลองชิมนะครับ อร่อยมากๆครับคุณผู้ชมครับปลาทูต้มหวานนะครับรสชาติกำลังดีนะครับไม่หวานจนเกินไปครับก็เป็นหวานเค็มนะครับแล้วก็มีความสดของตัวปลาทูเนื้อยังแน่นอยู่เลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับกับร้านเสบียงบ้านนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นทางด้านล่างนี้นะครับ โทรไปสั่งได้เลยนะครับรับรองนะครับความอร่อยส่งตรงถึงบ้านคุณนะครับอ่ะและขอฝากอีกหนึ่งร้านก็แล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมโทรสั่งตรงเขาบอกว่ามาถึงพอดีเดี๋ยวให้ดูเลยครับว่าเป็นเมนูอะไรครับ และอีกหนึ่งร้านครับกับร้านนี้โอปะปูไข่ดองระยองฮิโอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับปูไข่ของเขานี่ไข่เยอะมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าไข่มันจุกๆเลยนี่สุดยอดครับบอกได้เลยว่าน้ำลายผมมันไม่ไหวแล้วครับจะไหลทะลุแมสอยู่แล้วครับเนี่ยขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับลองชิมเลยดีกว่านะครับถอดแมสก่อนนะครับฉีดแอลกอฮอล์ที่มือนะครับตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โอ้โหคุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าน่ารับประทานมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็ล้างมือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ส่งมาให้ผมชิมเนี่ย5อย่างด้วยกันนะครับ ผมได้ชิมคุณได้ชมนะครับกับร้านโอปะปูไข่ดองระยองฮินะครับผมเมนูแรกก็เป็นปูไข่ดองนะครับมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็มีแซลมอนโอ้โหมีหอยแครงนะครับแล้วก็มีกุ้งนะครับ กุ้งดองนะครับและทางร้านของเขานะครับบอกไว้เลยว่าเน้นสดเน้นสะอาดเน้นอร่อยนะครับผมว่าเข้าไปดูที่ร้านของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านล่างนะครับและสนใจโทรสั่ง Delivery ส่งตรงถึงบ้านเบอร์นี้เลย โทรไปได้เลยนะครับรับรองความอร่อยขอชิมเลยนะครับ ขออนุญาตเล่นกระดองก่อนเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ น้ำจิ้มเขาบอกว่าน้ำจิ้มร้านเขาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มรสเด็ด อุ้ยคุณผู้ชมครับ ไข่ดองแบบเยิ้ม เยิ้มมาก อร่อย ต้องขอยืมพี่โชเล่มาเลยนะครับอร่อยจริงๆครับข้าวสวยร้อนๆนะคุณผู้ชม สุดยอดนี่ตื่นมาเจอแบบนี้น้ำลายสอเลยใช่ไหมครับอะไรนะครับ อยากให้ผมลองชิมแซลมอนดองได้ครับน่าจัดไปครับผมนี่แซลมอนดองครับผม สุดยอดครับคุณผู้ชมครับช่วยกันอุดหนุนและสนับสนุนครับของดีๆแบบนี้นะครับโทรสั่งได้เลยส่งตรงความอร่อยถึงหน้าบ้านคุณเลยครับสุดยอดครับตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านเสบียงบ้านครับและขอขอบคุณร้านโอปะปูไข่ดองระยองฮินะครับที่ส่งเมนูอร่อยๆแบบนี้มาให้ผมได้ชิมนะครับให้คุณได้ชมด้วยขอบคุณมากนะครับ หอม พริกไทยดำนะครับมันชูโรงมากนะครับสุดยอดครับมีความมันมีความฉ่ำมีความมีเดียมแบบเฮ้ยพอดีเลยนะครับใส่ใจนะครับคุณภาพ ทำขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้กินกันต้องสั่งครับผมต้องสั่ง
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย วันนี้ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีกวันเพื่อนมีได้ทุกวัน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า 18 ปี
และของอร่อยก็อยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่น่ากินมากๆเลยนะครับกับร้านนี้ครับมีตังสเต็กเกษตรครับผมวันนี้นะครับมีแต่เมนูอะไรเด็ดๆมาให้เราได้ชิมกันนะครับ ไก่เทริยากินะครับเป็นสเต็กไก่นะครับนี่สเต็กหมูครับเป็น pork chop นะครับแล้วก็ต่อด้วยทีโบนโอ้โหสุดยอดเลยครับผมเริ่มเลยดีกว่าอ้าวโถเอ้ยจะกินได้ยังไงเราไม่ได้ถอดแมสเฮ้ย นี่ขออนุญาตถอดแมสนะครับผม และที่สำคัญนี่ ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะครับขออนุญาตนะครับอ้าวและนี่ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะครับสปาเกตตี้ซอสไข่กุ้งโอ้โหไข่กุ้งแบบแน่นๆจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเริ่มเลยดีกว่านะครับมีตังสเต็ก นะครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
สวัสดีครับผมติครับเป็นเจ้าของร้านสเต็ก3สาขา ในแฟรนไชส์ของมีตังสเต็กครับร้านนี้เป็นสาขาเกษตรเป็นร้านที่เปิดมาร้านแรกของผมด้วยความที่มองว่ามันเป็นธุรกิจที่บริหารง่ายและสามารถสร้างรายได้ให้เราในอนาคตโดยที่เราไม่ต้องยุ่งยากกับมันมากอาหารพวกสเต็กสปาเกตตี้ข้าวผัดฟิวชั่นซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จที่เขาทำมาคนทำไม่ยุ่งยากยกตัวอย่างอย่างสเต็กเนี่ยฮะมันไม่ต้องมานั่งทำเกรวี่ไม่ต้องมาทำอะไรให้มันยุ่งยากเพียงแต่เอาชิ้นเนื้อขึ้นกระทะ ย่างลงของหน้าจานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ รสชาติมันคงที่ทุกที่เพราะว่ามาจากที่เดียวกันครับ
แน่นอนครับเส้นเกษตรเนี่ยโทรสั่งได้เลยนะครับกลับบ้านแล้วแบบยังน่ารับประทานอยู่แบบนี้เลย เป็นไก่เทริยากิหมักนะครับแล้วก็กริลนะครับได้ที่ก็จัดจ้านเลยทีเดียว ไก่เทริยากิเขาหอมมากๆนะครับก็อันนี้ความอร่อยที่ พิเศษตรงไหนครับพี่
เป็นไก่สไปซี่เป็นไก่ที่หมักได้รสจัดแต่ไม่เผ็ด เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะครับ
ขออนุญาตมาลอง pork chop บ้างนะครับ นี่สเต็กหมูจากมีตังสเต็ก นะครับ หอม พริกไทยดำนะครับมันชูโรงมากนะครับคือพอหมูเข้าปากไปเนี่ย มันหอมพริกไทยเลยนะครับเป็นเนื้อหมูชั้นดีนะครับที่มาหมักแล้วก็มากริลแบบนี้ ที่เด็ดครับ อ่ะนำมาต่อกันเลยครับทีโบนสเต็กนะครับอันนี้ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนครับพี่
ทีโบนสเต็กทีโบนเนี่ยเป็นเนื้อแองกัส ทางแฟรนไชส์เขานำเข้ามาเขา รับเข้ามาใช้เพื่อจะเป็นอาหารที่เสิร์ฟแล้ว มันดูคุ้มค่าครับกับเงินที่ลูกค้าจ่ายไป
เฮ้ยโอ้โห medium อ่ะ medium rare นะครับ ฟินมาก สุดยอดครับมีความมันมีความฉ่ำมีความ medium แบบเฮ้ยพอดีเลยนะครับใส่ใจนะครับคุณภาพ ทำขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้กินกันต้องสั่งครับผมต้องสั่ง
ครับตอนนี้ของผมเนี่ยจะมีทั้งหมด3สาขาสาขาที่1ก็จะเป็นที่เกษตรครับถนนพหลโยธินซอย40นะฮะทางร้านเนี่ยสามารถสั่งผ่านทาง ออนไลน์ได้ทาง foodpanda ทาง LINE MAN ทางโรบินฮูด พวกนี้สามารถ search หาได้เลยนะครับส่วนเบอร์โทรของสาขาเกษตรนะครับ เบอร์โทร 0984498779 อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมโทรถามที่สาขาได้เลยครับ
โทรสั่งได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านมีตังสเต็กด้วยนะครับขอบคุณครับและครั้งหน้านะครับร้านไหนจะส่งความอร่อยมาให้ผมได้ลองชิมให้คุณได้ลองชมเนี่ยต้องส่งมาได้เลยนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับตอนนี้ผมขอจัดการที่อยู่ตรงหน้าให้หมดเกลี้ยงก่อนไปก่อนนะครับ
บินกินเฮ